พี่เกดขาอยากได้ไอเดียในการอธิษฐานจิตเวลาเราร่วมบุญออนไลน์อ่าอย่างเช่นสร้างพระกับหลวงตาม้านะคะ ตัวพี่เกดเองก็แบบมานั่งคิดนะว่าเอ๊ะตอนร่วมบุญออนไลน์เนี่ยมันจะต้องมีตอนกดโอนกับตอนก่อนโอนใช่ไหมคะอ่ะเอาเป็นคำอธิษฐานตอนก่อนโอนแล้วกันนะคะ ก่อนโอนเนี่ยพี่เกดก็จะอาราธนาบารมีหลวงปู่ให้อัญเชิญเทวดาทั้งหมดมา แทนที่พี่เกดจะทำบุญแค่คนเดียวแล้วได้คนเดียว พี่เกดให้เทวดาหรือผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันพี่เกดเนี่ยมาร่วมทำบุญนี้ด้วยเพราะหลายๆคนอยากสะสมบารมีบุญเพื่อ up level ใช่ไหมคะ พอเลเวลเขาสูงแล้วเขากลับมาสนับสนุนเราได้ในอนาคตมีกำลังที่จะมาเสกปิงปิงนั่นเองค่ะ พี่เกดก็จะอ่าอัญเชิญนะคะ ก็แบบขออาราธนาบารมีหลวงปู่อัญเชิญเทพพรหมทุกชั้นทุกภพทุกภูมินะคะ ผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันใครก็ตามที่อยากสร้างบารมีบุญก็ขอให้มาโมทนามาเอาบุญมีส่วนร่วมในบุญนี้โดยเท่าเทียมกันทุกประการ ขอเงินจำนวนนี้นะคะ จงไปเป็นส่วนหนึ่งในอ่าเขาเป็นส่วนร่วมในทุกบารมีบุญของหลวงปู่ของหลวงตานะคะ หลวงตาทำอะไรขอมีส่วนร่วมในทุกบุญโดยเท่าเทียมกับหลวงตาด้วยนะคะ สาธุค่ะนะคะคำว่าโดยเท่าเทียมเนี่ยก็คือว่าไม่รู้ล่ะก็หลวงตาจะโอนไปค่าจับฉ่ายไข่พะโล้ถ้าสมมุติเป็นยอด สองพัน เนี่ยถ้าขาด ยี่สิบ บาทของเราบางทีจับฉ่ายหม้อนั้นอาจจะไม่ได้ก็เลยใช้วิธีนี้ว่ามีส่วนร่วมในทุกบุญของหลวงตาโดยเท่าเทียมกันด้วยนะคะ จากนั้นก็โอนเงินไปนะคะ คราวนี้หลวงตาที่พี่เกดอธิษฐานอย่างเงี้ยก็เพราะหลวงตาไม่ได้ทำบุญแค่สร้างพระอย่างเดียวค่ะนะคะ หลวงตามีทั้งค่าจับฉ่ายไปไข่พะโล้ค่าน้ำค่าไฟสร้างพระหลวงปู่หลวงตาช่วยเรื่องค่าเล่าเรียนเด็กแถวเมืองนะนะคะ คือหลวงตาช่วยเหลือคนเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยเป็นการที่เราฝากกระแสนะคะ คือเชื้อเงินของเรานะคะ ความดีของเราเล็กๆตรงนี้ค่ะ ไปเป็นส่วนหนึ่งที่หลวงตาจะสร้างบารมีนะคะ อาศัยบารมีของหลวงตาในการสร้างบารมีของตัวเอง ด้วยการเชื่อมเนี่ยแหละค่ะ และสิ่งที่จะเชื่อมได้ก็คือจิตที่ยินดีในบุญ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ในทุกๆคืนเนี่ยค่ะ ที่ตอนหลวงตานำสัพเพนะคะ ตอนหรือทุกรอบสวดเนี่ยค่ะ ก็จะมีว่าให้แก่แผ่ไปยังผู้มีพระคุณต่อกองทุนพรหมปัญโยถ้ำเมืองนะและสาขาทั้งหมด พี่เก๋ก็จะแบบนั่งกระหยิ่มในบุญเลย โอ้ย ยี่สิบบาทเมื่อกี้ หนึ่งร้อยบาทเมื่อกี้นะคะ หรือ หนึ่งร้อยบาทเมื่อสองวันก่อน อะไรก็แล้วแต่เราเคยโอนเงินไป เราเป็นหนึ่งในนั้นที่หลวงตาแผ่มาให้ ก็ขอยินดีในบุญและขอให้จิตอันนี้ค่ะ นึกถึงบุญนั้นให้ได้บ่อยๆ บุญก็จะไหลเข้าตัวเราอย่างไม่มีประมาณบารมีของหลวงปู่หลวงตาก็จะมาอยู่กับเรา นึกถึงสิ่งใดสิ่งนั้นก็มาที่เรา เรานึกถึงบุญที่ทำร่วมกับหลวงตาไปบารมีของหลวงตาก็ต้องไหลเข้ามาสู่เราอย่างแน่นอนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิษฐานที่เวลาก่อนโอนเนี่ย พี่เกดก็จะทำไปนะคะ ในส่วนตัวเวลาตอนกดโอนนะคะ ก็จะแบบนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยอาศัยบารมีหลวงปู่ค่ะ มาร่วมโอนด้วย อันนี้เป็นเงินของหลวงปู่ดูพรหมปัญโยนะคะ โอนออกไปหลวงปู่มีอะไรก็ส่งกลับเข้ามาให้หนูเยอะๆด้วยนะคะ ก็แบบส่วนใหญ่ก็จะละมุนละไมละเมียดอยู่ในตรงนี้ค่ะว่าขอฝากกระแสความดีนะคะ และมีส่วนร่วมในทุกบุญไม่เอาแค่บุญเดียวเพราะทุกวันและทุกรอบในการสวดที่มีเสียงหลวงตานำเนี่ยจะแผ่มาให้นะคะ กับคนที่มีพระคุณต่อกองทุนพรหมปัญโยถ้ำเมืองนะและสาขาทั้งหมด เพราะฉะนั้นคนที่ร่วมบุญช่วยเหลือไปเนี่ยจับฉ่ายไข่พะโล้สร้างพระนะคะ ทำถนนค่าน้ำค่าไฟอะไรทุกอย่างเนี่ยเราได้ร่วมทุกอันเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าแบบโอ้จะต้องหารไปเป็นที่ละสิบสตางค์ไม่ต้องค่ะ ยี่สิบ บาทนี้มีส่วนร่วมในทุกโปรเจกต์และในทุกโครงการเพราะหลวงตาเองก็อธิษฐานเอาไว้ ดังนั้นแล้วก็อธิษฐานรวมประมาณนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่จะทำให้เราได้เชื่อมบุญแล้วก็ฝากกระแสความดีบอกขอมีส่วนร่วมทำให้บารมีของหลวงตาไหลมาที่เราคือยินดีในบุญแล้วก็นึกน้อมนะคะ ในบุญนั้นให้อยู่บ่อยๆ รับรองเลยว่าก็จะมีสิ่งดีๆจากการสร้างร่วมสร้างบารมีไปกับหลวงตา ให้นึกกระหยิ่มทุกครั้งที่แบบแผ่ไปให้ผู้มีพระคุณเนี่ยพี่เกดก็จะกระหยิ่มเพราะว่าพอเรายินดีอะค่ะ สายใยแห่งบุญก็จะเข้ามาตรงนี้ทันที อย่าลืมเทคนิคนี้นะคะ ก็คือให้นึกกระหยิ่มทุกครั้งที่เราได้ยินว่าแผ่ให้กับผู้มีพระคุณนะคะ ก็ให้นึกว่าเราเป็นหนึ่งคนในนั้น แม้จะเคยโอนสิบปี เราโอนไปแค่หนึ่งร้อยบาทก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ยังเป็นหนึ่งในผู้ที่ร่วมสร้างบารมีไปกับหลวงตาและได้ฝากกระแสความดีนั่นเองค่ะ ก็หวังว่าจะได้ไอเดียในเรื่องของคำอธิษฐานและเทคนิคให้จิตเชื่อมติดบุญด้วยการยินดีและนึกถึงในบุญนั้นนะคะ สาธุค่ะ